ราชวิทยาลัยตุลาภรร่วมกับสมาคมมะเร็งนรีเวทไทยร่วมด้วยบุญเปรมก่อนพรอซีสทรงความห่วงใหญ่พร้อมชวนร่วมขบวนแสดงพลังในแคมเปญ HPV p r i m e No HPV No Limit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV รงพิบาลจุลาอรราชวิทยาลัยจุลาอรรวมกับสมาคมมะเร็งนรีเวทไทยรณาารความร่วมมือในการเดินหน้ารณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักและสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัส HPV จัดกิจกรรมรณรงค์ภายใต้แคมเปญ HPV p r i m e m o NoHPV t h n No, no Limit ชีวิตใหม่สะดุดถึงวันหยุด HPV เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตระหนักถึงความสําคัญในการป้องกันเชื้อ HPV ซึ่งติดต่อได้ จากการมีเพศสัมพันธ์หรือการสมัมผัสใกล้ชิดและเชื้อ HPV นั้นจะสามารถพัฒนากลายเป็นโรคหูดงอนไก่หรือมะเร็งต่างๆได้ในอนาคตอ่ะก็ยิน,นดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ครงการวันนี้ค่ะเป็นโครงการที่สมาคมมะเร็งนรีเวศนะคะ,ะจัดร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาพร์รา,าชวิทยาัยจุฬาภรณ์นะคะซึ่งเราจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่7แล้วค่ะนะคะเพราะว่าเราเห็นความสําคัญของเรื่องของ HPV นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันเยอะเลยค่ะค่ะก็ HPV นะครับชื่อเต็มก็คือ Human Papilloma Virus อันนี้เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งจริงๆมันมีเยอะแยะเลยเด สมัยก่อนความรู้เราคือเป็นสาเหตุเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของมะเร็งปากมดลูกสั้นๆเลยวันนี้ที่มาเนี่ยปัจจุบันองค์ความรู้เนี่ยมันมากกว่าเดิมเ mm hmm. ชื้อชีวีไม่ได้เกิดมะเร็งปากมดลูกเท่านั้นหน่งเป็นมะเร็งที่เกี่ยวไววัเพศรอบๆไม่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ปากช่องข้อช่องข้อถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นอวิวะเพศชายหรือรูก้นด้วย mm hmm. ปัจจุบันพฤติกรรมทางเพศเราเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเรามีทั้งเรื่องของออรัลเซ็ก ที่บางทีตอนนี้เชื้อ HPV จากข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยนะ uh huh. ก็ทําให้เป็นส่วนหนึ่งของมะเร็งช่องปากและลําคอนั่นจริงๆที่เราเน้นเลยวันนี้เป็นที่มาของงาน HPV Prime มัน HP no HPV no limit ชีวิตไม่สะดุดถึงวันหยุด HPV เนี่ย uh huh. ก็อยากสร้างความรู้ความตระหนักเกี่ยวกับเชื้อตัวนี้นอกจากผู้หญิงแล้วรวมไปถึงทุกเพศ ทุกวัยด้วยซ้ำนะครับรวมถึงภูมิเทศหลากหลายเนะพราะจริงๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการป้องกันการติดเชื้อเอชวีและนำไปสู่มะเร็งดังกล่าวด้วยออจริงๆไม่อยากให้เกิดโรคเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือหนึ่งคือป้องกันเลยค่ะป้องกันเริ่มด้วยตัวเองเนาะเปลี่ยนพฤติกรรมซะแทนที่จะนับ1 2 3 4 5หเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่หนึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการป้องกันนะคะฉีดวัคซีนป้องกันค่ะแล้วหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันเสร็จอีกทางหนึ่งก็คือตรวจคัดกรองค่ะ เพื่อให้เจอตอนที่มันเริ่มเริ่มจริงๆเลยอย่าให้มันเป็นเยอะแย,ยะแล้วรักษาก็จะได้ผลน้อยลงนะคะจริงๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องเล,ย,ลยจุฬาพรนะครับอย่างวัคซีนเอชวีเอาง่ายๆตอนนี้ในเป็นสิทธิบัตรของเด็กอายุเด็กป .5 ผู้หญิงทุกคนเนาะจริงๆเราเราอยากให้ผู้ชายรวมถึงทุกเพศได้ฉีดแต่ตอนนี้ของรัฐบาลเนี่ยจัดประมาณป .5 ก็ะจะได้หลักแาบนี้แต่ถ้าอายุมากกว่านั้นมีคําถามมาอันนี้ต้องจ่ายเองก่อนนะครับ แต่หลังจากนี้เด็กไทยก็คิดว่าหวังว่าจะได้สวัสดิการนี้ตลอดไปจริงๆถึงจะเสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ยจริงๆหลักการฉีดวัคซีนเราอยากให้ฉีดตั้งแต่เด็ก mm hmm. นะจริงๆโดยทฤษฎีเนี่ยก้าวขขึ้นก็ฉีดได้ละนะครับฉีดก่อนมีเพศสัมพันธ์ป้องกันดีที่สุดมีเพศสัมพันธ์แล้วจริงๆก็ฉีดได้นะแต่ประโยชน์อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่ไม่เคย mm hmm. ไม่เคย mm hmm. ติดเชื้อหรือไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะไปได้ทุกที่นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่นิดนึงหรือเดี๋ยวนี้คลินิกก็ ครับผมก็อย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับผมว่าพามาฉีดตั้งแต่ตอนอายุเกปีครับผมก็สามารถป้องกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมส่วนใครที่แบบอาจจะอายุเกินไปแล้วก็ยังสามารถฉีดได้เหมือนกันนะครับผมก็รู้ก่อนรักษาก่อนนะผมหายก่อนด้วยใช่ผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมพาลูกพาหลานหรือพาตัวเองนะครับมาฉีดดีกว่าครับผมเพื่อป้องกันไว้นะครับผมครับผมก็เหมือนกันครับผมอยากให้ทุกคนมามาฉีดวัคซีนไว้ก่อนเพราะว่าเชื้อ HPV มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยเราแค่ไม่รู้เหมือนกันวันนี้เราก็ได้มาวามรู้ด้วยไปได้ให้คนไปฉีดจริงๆแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับอายุที่ฉีดอย่างที่อาจารย์อาจนัจทวุฒิเรียนนะคะฉีดตอนอายุน้อยเนี่ยค่ะภูมิคุ้มกันจะขึ้นดีนะคะแต่ไม่ต้องกังวลน,นะคะถ้าเกินอายุ9ขวบไปหลาย10ปีนี่ก็ยังฉีดได้นะคะแล้วก็ป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ลัตราที่สูงเกือบจะ100%นะคะค่ะปริมาณในการฉีดคือฉีดแค่ครั้งเดียว โอ้เก่งมากเลยค่ะท่านอายุไม่ถึง15เนี่ยค่ะ2เข็มพอค่ะนะคะถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยขอเป็น3เข็มนะคะก็นะครับก็ในฐานะของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่เป็นองค์กรการศึกษาองค์กรวิจัยตามพระบณิธานขององค์ประธานฝ่ายหญิงของเราเนี่ยก็อยากให้ให้คนไทยปลอดภัยไร้มาเลงนะครับสมัยก่อนเรามาเร็งปลอมบนลูกตอนนี้เราอยากได้มากกว่ามะเ็งปลอมบนลูกอีกนอกจากผู้หญิงเรายังรวมถึงผู้ชายทุกเพศ แตเรียกว่าทุกวัยที่เกินเก้าม,ม,มันขยายมากขึ้นนะครับก็อยากให้มีความรู้ตรงนี้แล้วก็ฉีดวัคซีนตรวจคัดกรองมีพฤติกรรมทางเพศที่ปลอดภัยก็จะห่างไกลไร้มะเร็งที่เกี่ยวกับ HPV นะครับ,รบผม